ครับสำหรับในส่วนของผมนะครับก็จะเป็นการใช้งานของ Classroom Activity นะครับก่อนอื่นก็จะมาที่หน้าเว็บของ Desmos นะครับ desmos dot com ตัวนี้นะครับก็จะเข้ามานะครับเข้ามาก็จะเห็นในส่วนของนะครับ การ เมนูก่อนเนาะเมนูต่างๆนะครับก็จะมีเครื่องมือต่างๆ นะครับที่เราใช้งานกันไป เมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมีห้องเรียนนะครับห้องเรียนตัวนี้นะครับห้องเรียนก็จะมีสำหรับครูและสำหรับนักเรียนนะครับแล้วก็มีหลักสูตรของ Desmos ครับ ก่อนอื่นนะครับก็แนะนำให้ลงทะเบียนก่อนนะครับลงทะเบียนก็ของผมก็ นะครับ สมัครไว้แล้วนะครับก็ใช้เป็นตัว Google นะครับ Account นะครับใช้นะครับใช้ Google Account นะครับตัวนี้สมัครนะครับ หรือ ใครใครที่จะใช้ตัว อีเมลนะครับก็ใช้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอล็อกอินเลยนะครับ อ่าล็อกอินด้วย Google Account นะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับก็จะขึ้นชื่อผมนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับกิจกรรมนะครับค้นกิจกรรมก่อนนะครับก่อนที่จะสร้าง Classroom Classroom ได้นะครับเราก็จะ มาดูเลือกกิจกรรมก่อนนะครับว่าเราจะใช้กิจกรรมแบบไหนนะครับ บางกิจกรรมนะครับเราก็ไม่สามารถดีไซน์งานออกมาได้เองนะครับเพราะว่ามันมีการเขียนโค้ดเขียนอะไรนะครับ ก็มาดูก่อนนะครับเข้ามาใน ตัว เมนูของครูแล้วจะมีอะไรบ้างในส่วนในส่วนของครูแล้วจะมีอะไรบ้างนะครับทางซ้ายมือก็จะเป็นเมนู Home นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวก กิจกรรมต่างๆนะครับที่เราสามารถหยิบมาใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสักกิจกรรมนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับก็อันนี้ก็จะเขาก็จะเก็บรวบรวมนะครับเป็นคอลเลกชันไว้ว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นเราคิดว่าคิดว่าหนึ่งนะครับแคล อ่าแคลแคลคูลัสนะครับอันนี้แคลคูลัสนะครับ อันนี้ก็จะมีนะครับ เป็นอ่าเป็น topic topic นะครับเพื่อให้เลือกใช้ได้เลยนะครับ อ่ามาดูเมนูถัดไปก่อนนะครับตัวนี้ Dashboard History นะครับอันนี้ก็จะมีเกี่ยวกับการ สร้างห้องเรียนนะครับห้องเรียน ว่าสร้างห้องเรียนที่เราสร้างไปมีห้องเรียนอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอให้ดู สักหนึ่งห้องเรียนนะครับของผมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็นห้องเรียนเต่ากับกระต่ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่ให้เด็กๆนะครับฝึกการสังเกตนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับก็จะมีนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในส่วนของ summary นะครับ ตัวนี้จะดูของ summary ดูในภาพรวมนะครับ ว่ามีเด็กกี่คนนะครับ เด็กนักเรียนเรากี่คนแล้วทำไปกี่คนนะครับ อันนี้ก็คือเด็กเด็กทำไปแล้วนะครับ เด็กทำไปแล้ว เด็กทำไปแล้วนะครับ เด็กทำไปแล้วนะครับ อันนี้คือยังไม่ทำนะครับทำไมเขายังไม่ทำเราไปดูนะครับ อ่านะครับ อ่าเราก็สามารถกดออกได้นะครับ ทีนี้มาดูในมุมมองของครูบ้างนะครับ ของครูก็จะเป็นอ่านะครับเขาจะดูเป็นเป็นหน้าเป็นหน้าไปนะครับ นี่คือหน้าหนึ่งนะครับ หน้าสองนะครับขออนุญาตผมขออนุญาตเรียกเป็นหน้านะครับ หน้าสามหน้าสี่นะครับ หน้าห้าหน้าหกนะครับ หน้าเจ็ดหน้าแปดอย่างเงี้ยครับอ่าเราก็มาดูนะครับ หน้าหนึ่งนะครับ ผมก็ให้คำถามเด็กๆว่าอ่าให้เด็กๆดูวิดีโอเต่ากับกระต่ายแล้วอธิบายสิ่งที่นักเรียนพบเห็นนะครับอ่าเด็กๆก็จะตอบมานะครับคำถามคำตอบของนักเรียนก็จะหลากหลายมากนะครับ เราก็มาดูนะครับอ่าทีนี้มาดูในส่วนของกราฟนะครับ กราฟไหนเป็นของใครนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมาดูอันนี้ดูภาพรวมได้นะครับอ่าก็จะเป็นสีเขียวนี่เป็นเต่านะครับ สีดำนี่เป็นกระต่ายนะครับ อันไหนคือกราฟของใครนะครับ ให้เขาอธิบายให้ด้วยนะครับ ว่ากราฟไหนเป็นยังไงนะครับสไลด์ที่สามนะครับ ก็จะตั้งคำถามอีกนะครับ จะสังเกตว่าจะมีกราฟแล้วก็มีคำถาม แล้วก็มีช่องให้เด็กได้ตอบนะครับมาดูในส่วนของนักเรียนบ้างนะครับ มุมมองของนักเรียนจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะให้ดูในมุมมองในส่วนที่หนึ่งเลยเนี่ยครับ จะมีในส่วนของที่เป็นกิจกรรมใช่ไหมครับ กิจกรรมตัวนี้เป็นวิดีโอเนาะนะครับ แล้วก็ให้เด็กดูนะครับ สามารถ stop ได้นะครับ แล้วก็ให้เด็กตอบคำถามตรงนี้นะครับในส่วนของครับในส่วนของตัวนี้ครับคืออะไร ตัวนี้ก็เป็นชื่อของนักเรียนนะครับ ทีนี้ผมซ่อนไว้อยู่นะครับว่าเป็นมีชื่อใครบ้างนะครับ ก็จะขึ้นภาษาอังกฤษมาให้นะครับ ไม่ขออนุญาตไม่ไม่เปิดเผยนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการกำหนดสไลด์ว่าให้ดูกี่สไลด์นะครับอ่านี่ครับให้เลือก สมมุติว่าวันนี้นะครับ เราจะเรียนแค่อ่าสองสไลด์สามสไลด์เนี้ยนะครับอ่าเราก็กดให้แค่สามสไลด์นี้นะครับ เราสามารถออกแบบได้นะครับอ่า ทีนี้ปุ่มนี้คืออะไร ปุ่มนี้คือปุ่มหยุดนะครับ หยุดหยุดการหยุด stop class ก่อนนะครับ หยุดหยุดการ ทำงานของเด็กๆก่อนนะครับ ครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ สลับชื่อนะครับ ว่าใครทำตอนนี้ใครทำอยู่ใครไม่ทำอยู่นะครับ อันนี้ก็สามารถควบคุมนะครับ ชั้นเรียนแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวกิจกรรมห้องเรียนที่เราเปิดได้เปิดเปิดใช้แล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ อ่าทีนี้เราออกมาดูข้างหน้ากันนะครับ ว่าเราจะสร้างห้องเรียนได้อย่างไรนะครับ อันนี้เป็นคลาสนะครับที่ผมใช้สอนนะครับ ก็จะมีนะครับเมนูนี้นะครับคลาสตรงนี้นะครับ เมนูนี้นะครับ ก็ผมจะมีม หนึ่ง ม สอง นะครับม หนึ่งทับหนึ่ง ม หนึ่งทับสอง แล้วก็ม สอง นะครับแต่ละคลาสนะครับ ก็จะมี activity นะครับนี่ครับ activity นะครับเยอะแยะนะครับ เราสามารถ activity เข้ามาในคลาสได้เลยนะครับ ตามตามบทเรียนตามหน่วยเรียนตามเนื้อหาของเรานะครับ ในการสร้างคลาสก็ยังไงครับ มาตรงนี้นะครับ เป็น new class อย่างเงี้ยครับ ผมก็จะสร้างนะครับ เป็นม สาม อย่างเงี้ยครับปึ๊บนะครับเขาก็จะม สาม นะครับ ทีนี้โค้ดเข้าชั้นเรียนคือตัวนี้นะครับ อันนี้คือโค้ดเข้าชั้นเรียนเขาเราก็ส่งโค้ดตัวนี้ให้เด็กนะครับ เข้าชั้นเรียนมาเลยนะครับ อันนี้ e class ได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับ ตรงกิจกรรมนะครับ กิจกรรมผมก็จะขอนำเสนอสักสองกิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกตรงนี้ครับ เวลาเลือกกิจกรรมเราก็ต้องมาดูนะครับ กิจกรรม make them balance นะครับ ตรงนี้เราก็มาดูว่ามันเหมาะสมกับนักเรียนเราไหมนะครับดูกิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมแรกนะครับ เราก็มาดูยังไงเราก็เลื่อนๆมาดู กิจกรรมแรกเขาทำอะไรนะครับเขาก็ดูว่าเฮ้ยถ้า x นี้ x นี่คืออะไรใช่ไหมครับ เราก็ลองใส่ดูซิเราสามบวก สอง x ใช่ไหมครับ x มีสองตัว เท่ากับ y ใช่ไหมครับ ตัวนี้เท่ากับ y อันนี้ดูเฉยๆก่อนนะครับอ่าแล้วทีนี้ถ้า x เป็นหนึ่ง x เป็นหนึ่งนะครับ ถ้า x เป็นหนึ่ง x เราเป็นหนึ่งเราก็คิดก่อนนะครับ x เป็นหนึ่งนะครับ y ก็จะเท่ากับครับ เท่ากับห้าเราก็ลองกดดูครับปึ๊บเป็นยังไงบ้างเอ่ยอ้าถูกต้องนะครับ x เป็นหนึ่ง y เท่ากับห้านะครับอ่า x เป็นสอง y เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ถามเด็กนะครับ อันนี้ก็สอง สองก็เป็นสี่ สี่บวกสามก็เป็นเจ็ดนะครับ ลองเจ็ดดูซินะครับ ถูกไหมเอ่ยอ่าถูกต้องนะครับ ถ้า x เป็นสามล่ะ x เป็นสาม y เท่ากับแปดใช่ไหมอ่าลองดู ไม่ใช่นะครับฝั่งนี้จะหนักกว่าเขาก็จะบอกให้นะครับกิจกรรมต่อไปอ๋อโอเค อันนี้เหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับ นักเรียนเรา นะครับเราก็ไปดูดูอีกสักสองสามกิจกรรม นะครับ เราก็ใส่มา อันนี้เป็นจุดนะครับ เป็นจุดที่เรา พอดขึ้นนะครับ นะครับ มาดูนะครับ นี่เขาก็จะให้สร้างนะครับ x เป็นศูนย์ y เท่ากับเท่าไหร่ดี สิบห้า เนี่ยเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับ ถูกไหมอ่าเราก็ถูกนะครับ เมื่อเราเลือกกิจกรรมแล้วนะครับ เราก็มาเช็คดู นะครับว่ามีเท่าไหร่นะครับ อ่าเรา Student Preview นะครับ Student Preview ก็เป็นเหมือนเมื่อกี้นะครับ Student Preview นะครับอ่า ก็ทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับ Teacher Guide นะครับ Teacher Guide นะครับ Teacher Guide เป็นยังไง Teacher Guide ก็จะเป็นคล้ายๆกับแผนการสอนครับ ว่าเรา สอนยังไงบ้างนะครับ นี่เขาก็จะมีมาให้นะครับ อ่า อันนี้เราก็สามารถพิมพ์ไปศึกษาก่อนที่จะไปสอนนักเรียนได้นะครับ Teacher Guide นะครับ และเราก็สามารถนะครับเห็นไหมครับ Copy and Edit ตรงนี้นะครับ Copy and Edit ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเป็นลำดับถัดไปนะครับ อ่าเดี๋ยวทีนี้เราลองเอา เราลองเปิดชั้นเรียนก่อนนะครับเปิดชั้นเรียนก่อนว่าเราจะเปิดชั้นเรียนได้ยังไงนะครับโอเคนะครับ ก็ตัวนี้ครับกด assign ตัวนี้ อ่ามันจะมีสองอย่างคือ assign to your class นะครับ ก็คือมันจะเข้าไปที่คลาสที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ แล้วก็ assign section code ก็คือเอาเอาเฉพาะตัวนี้อย่างเดียว นะครับ ผมก็ เอา เอาเฉพาะตัวนี้อย่างเดียวนะครับ เขาก็จะให้เลือกนะครับอ่า เอา ระยะเวลา gen code เอาไปสองวิแล้วกันนะครับ ปึ๊บ อ่าเสร็จเรียบร้อย แล้วเราจะเห็นคลาสเราอยู่ตรงไหนตรงนี้ไงครับ นี่ นะครับ Student ตอนนี้คือศูนย์นะครับอ่า view dashboard นะครับเราก็ไปดู dashboard อ่าทีนี้ เข้ามาปุ๊บเราจะเห็นตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับคือโค้ดที่ ให้นักเรียนนะครับ เข้าไปนะครับเข้าไปได้ตรงไหน ตรงนี้ครับอ่า เข้าหน้าแรกเลยเนาะหน้าแรกนะครับนี่ครับรหัส ก๊อปโค้ดมาใส่ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เข้ามาใส่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ให้นักเรียนจอยเลยหรือนะครับง่ายง่ายง่ายอีกนะครับวิธีนี้ก็ง่ายนะครับ copy ยู อาร์ แอล ตัวนี้ส่งให้นักเรียนเลย นะครับ อ่าเนี่ยก็เข้ามานะครับที่ชื่อไกด์อะไรเข้า ถ้าเกิดมีนักเรียนปุ๊บอันนี้ก็จะรันลงมา เห็นไหมครับรันลงมาให้เลยว่าคนที่หนึ่งชื่ออะไรคนที่สองชื่ออะไรเหมือนที่ผมทำให้ดูนะครับ อ่าแล้วทีนี้เราก็มาดูที่ Dashboard History นะครับ นี่ไงครับเขาก็จะขึ้นมาให้ โอเคนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูตรง Custom Activity ตรงนี้นะครับ คือตัวนี้ก็คือจะเป็นการสร้าง Activity เราเอง นะครับหรือ นะครับเราสามารถ ไป Copy มาก็ได้นะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเราสามารถ Copy ได้ตัวนี้ ใช่ไหมครับ บางตัวก็จะ Copy ไม่ได้นะครับเนี่ยเราดูนะครับ อ่า Copy นะครับ นี่ไงครับผม Copy เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น อ่า สมการนะครับ สมการก็ได้ นะครับสมการนะครับ โอเคแล้วก็อันนี้ก็เปลี่ยนสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เลย นะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับ อลองทำมาทีละหน้าทีละหน้านะครับสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับตรงไหนไม่พอใจก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับพวกนี้นะครับ คุณครูก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เลย นะครับจากนั้นก็ preview ดูก็ได้ครับ preview อย่างเงี้ย preview ดูนะครับ อ่า ก็จะมี guideline ให้ด้วยนะครับเนี่ย teacher tip อย่างเงี้ย guideline ให้ นะครับ guideline ว่าคุณครูทำอะไรอย่างไรนะครับเผื่อมีคนจะเอาไปใช้กับเรานะครับ อ่าอันนี้นะครับ ตัวอย่างง่ายๆเนาะในการ copy อ่า activity นะครับแต่ถ้าเกิดเราจะสร้างใหม่นะครับเราจะสร้างใหม่ นะครับผมก็จะแนะนำนะครับ เมนูต่างๆพอคร่าวๆนะครับที่จะให้ทุกท่านนะครับไปใช้งานได้นะครับ อ่า โอเคเนาะนะครับก็มาที่ Custom Activity นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาที่ New Activity ผมก็ใส่เลยนะครับ ชื่อกิจกรรม test นะครับ มีอะไรใส่เข้าไปก็ เป็นพวก เกี่ยวกับตัวชี้วัดมาตรฐานนะครับ ก็ใส่เข้าไปได้เลยตรงนี้นะครับ อ่านะครับ ฝั่งนี้นะครับ ข้างบนนี้นะครับก็จะเป็นสไลด์ที่เราทำนะครับ เป็นหนึ่งหน้าเป็นสกรีนนะครับสกรีน นะครับ หนึ่งสกรีนนี้สามารถ add นะครับ กิจกรรมพวกนี้ได้ add เครื่องมือพวกนี้ได้นะครับ เราสามารถเพิ่มสกรีนได้นะสกรีนที่สองสกรีนที่สามสกรีนที่สี่สกรีนที่ห้านะครับหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้าสี่หน้าห้านะครับได้เอาทีนี้ผมก็จะขอแนะนำเมนูก่อนนะครับอันแรกเป็นโน้ต โน้ตมีหน้าที่อะไรนะครับโน้ตนี่ก็พิมพ์ พิมพ์คำสั่งต่างๆนะครับพิมพ์คำสั่งอ่า จง จง หา ผลลัพธ์นะครับ ของ สอง เอ็กซ์ เราสามารถพิมพ์ เป็นแมป อย่างนี้ได้เลยนะครับ บวก y สอง เอ็กซ์ บวก บวกห้า เท่ากับสิบเอ็ดอย่างเงี้ย แล้วก็เราก็พรีวิวดูได้นะครับ จงหาผลลัพธ์นี่ ทีนี้จะให้เด็กตอบนะครับจะให้เด็กตอบเพราะตอนนี้ text input ตรงนี้คือจะให้ใส่คำตอบของเด็กนะครับ คำตอบของเด็กว่าอะไรนะครับใส่แล้วโชว์ไหมเนี่ยก็ลองมาพรีวิวดู นี่ครับ หรือนะครับตัวนี้ upload image upload image คือ อการที่ให้เด็กนะครับ ทำแสดงวิธีทำแล้วก็ถ่ายรูปลงมา นี่ก็จะจะจะใช้ได้เลย นะครับถ่ายรูปลงแล้ว ก็ใช้ได้ นะครับ แสดงคำตอบนะครับหรือ Math Input Math Input นะครับก็จะเป็น นะครับเกี่ยวกับดูนะครับ Math Input นี้นะครับก็จะใช้นะครับ สัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ทางคณิตศาสตร์นะครับ เป็นฟังก์ชันอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ Math Input นะครับ Math Input นี้นะครับเขาก็จะมีสองอย่างนะครับ ก็คือให้แสดงเหตุผลว่าตอบทำไม ตอบเหตุตอบตอบคำตอบนี้เนื่องจากอะไร หรือนะครับและเนาะและตัวเนี้ยโชว์คำตอบด้วยว่า โชว์คำตอบในตัวที่เป็นเขาตอบมาแล้วว่าเขาตอบอะไรนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ tag input อันนี้เป็น Math input นะครับ ในหนึ่งนะครับในหนึ่งสกรีนเราสามารถใช้นะครับ เครื่องมือนี้ได้หลายส่วนนะครับ ต่อไปนะครับเป็น multiple choice multiple choice นี้เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือ สามารถพิมพ์หัวเรื่องได้นะครับ ข้อสอบ ปลายปีอย่างเงี้ยครับ ท้ายอ่า ท้ายบท เรียนอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้คู่กับโน้ตเนาะโน้ตตั้งมาแล้วก็ อันนี้ก็ใส่อย่างเงี้ย สอง บวกสาม สองบวกสาม เท่ากับ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ติ๊กได้ เท่ากับ สอง สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ยเราก็ตัวนี้ถูกนะนะครับ อ่า ก็พรีวิวดูก็ได้เนี่ยครับเขาก็จะตอบ ปุ๊บนี่ให้เหตุผลว่าทำไมถึงตอบอันนี้นะครับ อ่าเขาจะให้เหตุผลด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราตั้งค่าได้เลยนะครับ อ่า Random Choice ได้ด้วยนะครับอ่า นะครับอันนี้เป็นในส่วนของ Multiple Choice นะครับ หรือนะครับ เรามา ดูในส่วนของเครื่องมือที่เป็น checkbox นะครับ checkbox ก็ใช้เป็นการสำรวจนะครับใช้เป็นการสำรวจนะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ การตั้งค่าต่างๆก็จุดสามจุดตรงนี้นะครับมี random ไหมนะครับ โอเคนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับในในส่วนของผมก็คือจะเป็นนะครับ ตัวที่เป็น order list ตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการเรียงลำดับนะครับ การเรียงลำดับตัวนี้ก็เป็น activity ที่ดีนะครับก็ให้เด็กเรียงลำดับนะครับ เหตุการณ์ต่างๆหรือว่าลำดับ ลำดับ ตัวเลขต่างๆนะครับ อ่าอย่างเช่น ตรงเรียงลำดับ ลบสอง ลบห้านะครับ เราสามารถขยับได้นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สาม อย่างเงี้ยครับผม เรียงลำดับเลยนะครับ ก็มาดูนะครับ ให้นักเรียนเรียงลำดับนะครับ จากมากไปน้อยหรือน้อยไปมากนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ อ่า ก็มาพรีวิวดูนะครับ ทุกอย่างนี้นะครับก็จะไปโชว์ในแดชบอร์ดของคุณครู นะครับ ว่าเด็กทำยังไง โชว์ได้ทั้งรายบุคคลนะครับ หรือโชว์ได้แบบภาพรวมในห้องเรียนก็ได้ นะครับ ตามที่ผมเสนอไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของผมก็จะ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเครื่องมือที่เหลือนะครับ เดี๋ยวอาจารย์พฤกษ์นะครับ จะมาช่วยแนะนำแล้วก็มีในการในมีในส่วนของที่เป็นการเขียนโค้ด การเขียนโค้ด จี แอล นะครับ เบื้องต้นนะครับ เพื่อให้งานของเราสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับสำหรับผมก็ จบไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ